ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอาธรวิมลสุขอีกเช่นเคยครับ วันนี้เรามาอยู่กับท่านผู้ช่วยครับ ผู้ช่วยชื่ออะไรครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับ ผมผู้ช่วยไพรัตน์ มะยมครับ ผู้ช่วยหมู่สิบเจ็ด
ครับผม
ตำบลหนองเองครับ
วันนี้จะมาพบท่านนะครับ ได้ยินข่าวว่า ท่านได้เลี้ยง อ๋อ เลี้ยงอะไรนั้นไปชมกันนะครับ มีวิธีการยังไงบ้าง ท่านก็จะมีแนวคิด ยังไงบ้าง เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงครับ ไปชมกันเลยครับ นี่คือบรรยากาศ อยู่ที่บ้านท่านผู้ช่วยครับ ที่บ้านกกโตดหมู่สิบเจ็ดนะครับ ตรงไหนครับ อะไรครับเนี่ยครับ
ครับสวัสดีครับ
อ๋อเปิด
ครับ อันนี้
งู ใช่ละ
จะว่าภาษาไทยเนาะครับ
เว้าภาษา
ภาษาภาษาอีสานเฮา
อืมอืมว่าไป
ตัวนี้กระปูตัวนี้
โอ้
ผมบ่ได้ซื้อแม่พันธุ์หยังมาดอก คือน้ำแกงขึ้นมาท่วมเขาท่วมน้ำ ผมเลยไปหาสอนมา สอนมาแล้ว มันกินบ่หมด
อ่า
มันกินบ่หมดแล้วก็มาดองไว้มันก็แวบ เลยผมว่าว่าก็ไป
อืม
แม่บ้านว่า เอามาลองมาใส่กะละมังมันมันสิตายบ่
อืม
เพราะว่าผมก็ลงทุน อันนี้ไปอบรมโคกหนองนาประมาณสิ้นเดือนนี้แหละเขาสิคุณให้
อืม
ธรรมดาผมสิเอาสามไร่แต่เขาสิให้ไร่หนึ่ง
อืม
พอเงินมันบ่มี เลยว่าปรึกษากับแม่บ้านว่ามา ทำมาเลี้ยงไว้เบิ่งเขา ที่เอากับปูเวลาเขาก็ต้องไปซื้อแม่พันธุ์เขานะ อันนี้กับปูน้ำแกงนี่ครับนี่มันบ่กัดเลยเขาเลี้ยงไว้แล้วบ่กัดเลยนี่
อืมอืม อืมอ่า กระปูน้ำแกงบ่กัด
ครับผมนี่นี่
แน่
แต่ก็ไปจับไม่ไม่กัดเลย
ว่า
นี่เขาเรียกมันสิ้นนี่
เอ้ยแม่เนี่ย
นี่
ธรรมชาติของปูนี่สิกัด
ครับผม นี่ครับ
เดี๋ยวสิลองจับเบิ่งเนาะ โอ้นี่ลองจับเบิ่งเลยครับ
กัดเลยครับ
น่าสิกัดบ่นี่
นี่บ่กัดเลยครับก็ไปจับอยู่ข้างหน้ากัดเลย
ว้า
อืม
กระปูจับอยู่ตรงหน้าเอาตัวใหญ่ตัวใหญ่ สิลองสิกัดบ่ โอ้เอาเอากระปูเอาบ่กัดครับ
นั่น บ่กัดเลยนี่ มันหูเพราะว่า
อ่าอยู่แต่ว่าบ่กัดบ่หนีบ
เพราะว่าคนเคยเลี้ยงมันมันก็สิ้น
อ่านี่นี่ขอขอขอตัวนึงขอตัวนึง
ไปกิน ครับผมนี่มันกัดบ่เนี่ย
นี่นี่ครับ เอ้า
ธรรมดาก็กัดเลย
เอ้าบ่กัดโอ้มันหยาดคนหนีตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
อืม ครับ
ปกติมันหนีบเลยนะครับนี่
ครับผมดู
อ่าจับตัวใหญ่ให้เบิ่งนี่
ครับ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
มาดูมา
ปกตินี่
นั่นครับนะเห็นบ่
หนีบเลยเนาะ
บ่กัดได้เนี่ยเห็นบ่
นี่ไตอย่างเดียววันต่อไปปู
แต่วันนี้
นี่
อาหารเฮาก็บ่ยากได้ดอก
อาหาร
หัวอาหารปลาดุกนี่น้อยๆนี่
ไหนล่ะ
นี่ครับ
โอ
กับข้าวเย็น้เฮาข้าวบูดนี่เฮาก็มาใส่มัน
อืมข้าวบูดข้าวบูดครับหัวอาหาร
กับ ครับผมกับแหนนี่
แหนแหน
เออนี่กระจอกยังตัวนี่มันก็สิมากิน
โอ้หลายเติบเนาะน้ำท่วมน้ำแกงเขาเนาะ
ครับผม ครับ
หลายได้นี่เนาะ
หลายอยู่เพราะว่ามันดองมันก็แวบอิน
พูดพูด อ่าดองกับกินบ่ท่านบ่
ครับนี่
นี่ ก็เอาไปเลี้ยงอยู่หน้านี่ก็
โอ้เลยนี่เห็นบ่ครับ
นาที
เพราะว่าผมเฮ็ดโคกหนองนาผมก็วางแผนไว้ก่อนนะ
โอ
ก็บ่คิดว่ามันสิบ่คิดว่าตอนแรกบ่คิดว่ามันสิตายเด้
้ เออ น่า
ใครอยู่มันบ่ตายให้
บ่ตายบ่ตายโอ้ถือว่าใส่ได้ใส่ใส่ได้นี่นี่อีกกระมังหนึ่งครับ
อืม ครับผม ถ้าบ่ต้องซื้อแม่พันธุ์มันนะก็ซื้อแม่พันธุ์แพงแฮงเด้
กระปูน้ำแกงมันเถอะ
ครับผมนี่เบิ่งนี่ล่ะนี่
อุ้ย นี่น้ำแกงขึ้นครับ
เห็นบ่ ตัวน้อยๆจังซี่เห็นอุ้ยจังเลยนี่เห็นบ่เนี่ยเห็น้บ่
โอ
นั่น
น่าบ่กัดเลยบ่กัด
นั่น นั่นเห็นบ่
เออมาลองจับเบิ่งมาลองจับเบิ่ง
เออนี่ เห็นบ่
นี่ปกติปูอีปูนี่สิ
โอ้ยปูนาเฮามานี่
สิกัดนะครับนี่ครับ ให้มันตายนะครับ
แม่นตอนนี้ผมเอามาลองมันก็ไม่บ้านเบิ่งก็สิว่าเฮ็ดโคกหนองนาเขาสิขุดสิ้นเดือนนี้
อ่า นี่ครับ
เฮาใครก็ไปซื้อแม่พันธุ์เขาแพงแฮงเด้
แต่ว่า มันไตมันก็สินักที่เกเดียมเนี่ยจังหน่อย
บ่กัด ก็บ่กัด บ่กัด
<laughs> นักที่เกเดียมบ่บ่กัดครับอีหลี
แต่ไปซอยนี่กัดอีหลีเด้
โอ้นี่มันอยู่ในหน้านี่กัด
แกง แม่นครับ
มาอยู่ที่บ้านเฮาได้บ่กัดเนาะ
เฮา เฮาต้อง ใส่วิธีแบบว่าเปลี่ยนเปลี่ยนอันนี้นะโอ
นี่นี่นี่
โอกาสมันมันท่วมเฮาบ่ได้หยังเฮาก็ต้องมาเฮ็ดจังซี่เอา
พลิกโอกาส
อืมแม่นครับ
พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเนาะ
แม่นครับแม่น
โอ้นี่คือท่านแนวคิดท่านผู้ซอย
ผม ผม ผมก็วางแผนไว้ตอนแรกก็บ่ได้คิดว่ามันสิตายเด้ คิดว่ามันสิตายลูกแม่บ้านเว้ย ดองกระปูไว้ก็บ่ยัง
นี่
มันก็แวบคือเก่าปูอ่อน บัดนี้ก็ผมก็สิได้เฮ็ดโคกหนองนาอยู่งบตกมาแล้วไร่หนึ่ง
อืม
คันซื้อพันธุ์เขามันก็แพงแฮงเด้
อืม
ต้นคู่หนึ่ง หลายร้อยเลยครับหลายร้อยแฮง
อ๋อ
เอ้ย
อ๋อแม่พันธุ์กับปูเนาะ
ครับผมเลยกลัวกับแม่บ้านว่าเอ้ยเฮาสอนมาแล้วเฮ็ดบ่กินบ่ทันแล้วก็
เอาใส่กับ
เฮาลองมาใส่เบิ่งใส่กะละมังนี่ครับเออเฮาบ่ต้องลงทุนหยังน่ะ
เอาใส่ปูหน้าเนาะ
ก็แม่นซื้อดังมาก็ลงทุนอีกเด้มันเปลืองดังเป็นพันเด้
อืม
แล้วก็ใส่กะละมังเฮาสิล่ะกะละมังซักผ้าซักหยังนี่เฮาก็มาให้เบิ่ง
นี่อ่าเฮาก็ต้องหาวิธีการเอาไว้เนาะ
เออ แม่นครับ แม่นครับ
ถ้าอยู่เฮือนก็กลัวสิเฮ็ดเนาะเฮาก็ต้อง
แม่น
หาที่เหมาะๆเนาะ
แม่นครับ
ตัวตัวนี้เป็นที่อยู่ชั่วคราวเนาะ
บัดนี้ที่ของผม ครับที่ผมมันก็บ่บ่กว้างนะก็อยู่ส่ำนี้
อืม
เนี่ยที่ก็บ่กว้างอยู่ในใต้ข้างเรือน
บริเวณบ้านนะครับ ก็จะเลี้ยงไว้นะครับ
ครับผม
แบบบ้านๆของเราเลยนะครับบรรยากาศแบบบ้านๆอีสานบ้านเฮา
อืม แม่นครับ อืม เฮาเห็นตามพื้นที่เฮา
นี่โอ้
บ่มันบ่กัดจังว่าบ่กัดนี่
สุดยอดเลย ได้แนวคิดอย่างดีเลยท่านผู้ซอย
ตอนนี้เฮาก็บ่ได้ซื้อพันธุ์กันซื้อพันธุ์เขาในคู่หนึง
อ่า เป็นของธรรมชาติ ของธรรมชาติ
ซื้อพันธุ์นี่สี่ห้าร้อยเด้ครับพันธุ์ปู
โอ้แมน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 โอ
เออนี่เฮาก็บ่ได้ซื้อ้
นี่บริสุทธิ์ประหยัด
เออประหยัดต้นทุนอีก
ก็สามารถขายได้กิโลละบ่หน่อยได้เนาะ
แม่นครับ โอ้ยเด็กน้อยนี่แพงแฮง
นี่ขุดเขาไปขุดเนาะ
แม่นครับ
นี่
บัดนี้เขาเย็นเฮา ก็กินเหลือนี่ข้าวเก่านี่เฮาก็มาใส่มากิน เฮาอย่าใส่หลายครับใส่น้อยๆ
อืม
ใส่ใส่หลายมันสิตาย
ครับ
แต่สามมื้อเปลี่ยนน้ำทีนึง
สามมือเปลี่ยนน้ำทีหนึ่ง
ครับผมแต่หาจองแหนมาให้มันกิน
อ่าสามวันเปลี่ยนน้ำครั้งหนึ่ง หาจอกหาแหนบ่อึดครับอยู่
แม่นครับให้มันกิน
บ้านเฮา
มันหาวนี่เห็นบ่
เออมันห่าวดีเนาะ
หาวบ่กัดเลยนี่แต่ลอยมันกัดอยู่นี่บ่นี่
บ่ห่าวโอ้มันห่าวดีแฮง
เออ นี่บ่นี่บ่กัดธรรมดากัดเลยเลยนี่
กระปู ไว้บ่กล้าจับแล้วกระปูเนาะ
โอ้ย
ไปสิเคยจับกับปูจับอะไรมันก็หนีบ งับโลดอ่ะ
ครับ เพราะว่าตอนนี้ผมสิวางแผนในโคกหนองนานี่นะผมวางแผนไว้ก่อน
เอาละ
วางแผนไว้
สุดยอดสุดยอดครับ
เออ วางแผนไว้แต่แม่นว่า
เอา จับจับจับปูตัวใหญ่ ขึ้นหน่อยนี่นี่เอาตัวตัวใหญ่ขึ้นมาโชว์หน่อยตัวใหญ่แม่ปู
เออครับ
นี่นี่แม่ปู
บ่แม่นซื้อแม่พันธุ์ในนี่ธรรมชาตินะครับ
นี่ธรรมชาติครับนี่ครับ
นี่เห็นบ่บ่กัดเลยนี่
นี่นี่ธรรมชาติ
บ่กัดนะครับนี่บ่กัดนี่เห็นบ่
ธรรมชาติของปู
เออปลาปูน้ำแกง
จะเป็นแบบนี้นี่นี่ ปูน้ำแกงครับเอาเอาให้อยู่
นั่นเห็นบ่นี่
มันสิไตโมโหจักอยู่กับทีหรอครับนี่ครับ
อ่า เออแต่บ่กัดนะครับ
เออ
ธรรมดาไปนี่กัดได้นี่
เฮ้ยกาบมันยังไงนี่กัดนี่ปั๊บโหลดได้นี่
แม่นครับแม่นนี่เห็นบ่บ่กัดเลยมันฮู้เฮาเคยเลี้ยงมันมันก็บ่กัด้
โอ มันคุ้นเคยอ่าคุ้นเคย
แม่นครับมันได้กินกินคือพวกไอ้สุนัขพวกแมวนี่ล่ะมันฮู้มันฮู้เห็นบ่ธรรมดามันหนีไปได้นี่
ปูคุ้นเคยเออนี่มาเห็นมาเห็นกับตาครับอ่าลองลองลองหน่อย
เออ เอออ่า
ลองเอาจับตัวใหญ่นะครับนี่ครับ
โอกาสครับอืม
นี่ครับ โอ้ตก <laughs> เอาละ
เออเป็นหยังเป็นหยังครับ
เอาสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ช่วยไพรัตน์มยมเป็นอย่างสูงครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ที่ให้ความรู้นะครับในด้านภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะ
ครับผม
ในการหาปูแล้วก็มาประยุกต์ใช้
เดี๋ยว
นะ
ถ้าพูดน้องหน้าแล้วก็ค่อยว่ากันไหมเดี๋ยวผมค่อยว่ากันไหมครับผม
ครับเพื่อเพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่สนใจนะครับ
ครับผม
ขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับผม